รู้สึกว่า บรรยากาศ โอ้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 มองเห็นเอียงเลย โอ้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 มองเห็นเอียงเลย เป็นสะพานเกือบน้ำ คิดดีแล้วเหรอที่จะลงข้างล่างเนี่ย เป็นตาย้านนะ รู้สึกว่า คิดดีแล้วเหรอที่จะลงข้างล่างเนี่ย เป็นตาย้านนะ อุ้ย รถเขาก็สิกล้ารอด โอ้ บ่เคยเห็นคน ถ้ามาคนเดียวคือสิได้จอดรถเลยค่ะ คิดดีแล้วเหรอที่จะลงข้างล่างเนี่ย เป็นตาย้านนะ จะต้องไปจอดเทียบทางคุณไหม แค่นี้ค่ะ อุ้ย รถเขาก็สิกล้ารอด รู้สึกว่า เป็นสะพานเกือบน้ำ น่ากลัวจะช่วงขึ้นสะพานนะคะ กับทางเลี่ยง บรรยากาศ มีคนทำเพลงให้ฟังพร้อมเด้อค่ะ <laughs> รถเก๋งคันนั้นน่ะ ลูกสาวกับท่านได้เซาไออยู่ ลูกสาวกับท่านได้เซาไออยู่ เนี่ยมันว่า เอาลมบิวเหรอลูก
เอาตัวไหนนี่
เพราะฉะนั้นเราจะขึ้นสะพานอย่างเดียว เราจะไม่ มุดใต้สะพานเป็นเด็ดขาด นี่กำลังขึ้นที่สูง ลูกสาวกับท่านได้เซาไออยู่ นะ รู้สึกว่า เพราะฉะนั้นเราจะขึ้นสะพานอย่างเดียว เราจะไม่ มุดใต้สะพานเป็นเด็ดขาด นี่กำลังขึ้นที่สูง นี่จะพาขึ้นถนนเกือกม้านะคะ เราจะไม่ลงสะพานนะคะเฮาสิบ่ลอดใต้ ทางรถไฟ เพราะว่าถ้า คิดดีแล้วเหรอที่จะลงข้างล่างน่ะ เป็นตาย้านนะ มองเห็นยังบ่ โอ้ย โอ้ย มองบ่เห็นอิหยังเลยเนี่ยค่ะ มองเห็นยังบ่ โอ้ย โอ้ย มองบ่เห็นอิหยังเลยเนี่ยค่ะ โอ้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 มองเห็นอิหยังเลย ถ้าอยู่บ้านก็สินอนแล้วล่ะค่ะตอนนี้ มองบ่เห็นฝนตกถ้าเกิดว่า เครื่องสูบน้ำไฟดับนะคะ น้ำก็สิ ขึ้นมาหลายนะคะน้ำสิขึ้นมาหลาย นี่จะพาขึ้นถนนเกือกม้านะคะ เราจะไม่ลงสะพานนะคะเฮาสิบ่ลอดใต้ ทางรถไฟ เพราะว่าถ้า นี่จะพาขึ้นถนนเกือกม้านะคะ เราจะไม่ลงสะพานนะคะเฮาสิบ่ลอดใต้ ทางรถไฟ เพราะว่าถ้า โอ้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 มองเห็นอิหยังเลยเห็นอิหยังเลย ไฟก็แทบจะมองยังไม่เห็น มองเห็นยังมีคนทำเพลงให้ฟังพร้อมเด้อค่ะ <laughs> ถ้าอยู่บ้านก็สินอนแล้วล่ะค่ะตอนนี้ มองบ่เห็นว่าเป็นช่วงฝนตกแฮง จะลงรถ สิลงรถได้บ่ สิลงรถจังใดนี่ นี่จะพาขึ้นถนนเกือกม้านะคะ เราจะไม่ลงสะพานนะคะเฮาสิบ่ลอดใต้ ทางรถไฟ เพราะว่าถ้าฝนตกถ้าเกิดว่า เครื่องสูบน้ำไฟดับนะคะ น้ำก็สิขึ้นมาหลายนะคะน้ำสิขึ้นมาหลาย นี่จะพาขึ้นถนนเกือกม้านะคะ เราจะไม่ลงสะพานนะคะเฮาสิบ่ลอดใต้ ทางรถไฟ เพราะว่าถ้าฝนตกถ้าเกิดว่า เครื่องสูบน้ำไฟดับนะคะ น้ำก็สิขึ้นมาหลายนะคะน้ำสิขึ้นมาหลาย โอ้ บ่เคยเห็นฝน ถ้ามาคนเดียวคือสิได้จอดรถเลยค่ะ ช่วงนี้กำลังลงสะพานเกือกม้านะคะ ช่วงนี้กำลังลงนะคะ บรรยากาศ โอ้ บ่เคยเห็นฝน ถ้ามาคนเดียวคือสิได้จอดรถเลยค่ะ ว่าเป็นช่วงฝนตกแฮง จะลงรถ สิลงรถได้บ่ สิลงรถจังใดนี่ โอ้ บ่เคยเห็นฝน ถ้ามาคนเดียวคือสิได้จอดรถเลยค่ะ เห็นอีหยังเลย ไฟก็แทบจะมองยังบ่เห็น มองเห็นยังบ่ค่ะ รู้สึกว่า เห็นอีหยังเลย ไฟก็แทบจะมองยังบ่เห็น มองเห็นยังบ่ โอ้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 มองเห็นอีหยังเลยฝนตกถ้าเกิดว่า เครื่องสูบน้ำไฟดับนะคะ น้ำก็สิ ขึ้นมาหลายนะคะน้ำสิขึ้นมาหลาย รถเก๋งคันนั้นน่ะ ฝนตกถ้าเกิดว่า เครื่องสูบน้ำไฟดับนะคะ น้ำก็สิขึ้นมาหลายนะคะน้ำสิขึ้นมาหลายค่ะ รู้สึกว่า เจ้าต้องไปจอดเทียบทางคุณไปไง แค่นี้ค่ะ นี่จะพาขึ้นถนนเกือกมานะคะ เราจะไม่ลงสะพานนะคะเฮาสิบ่ลอดใต้ ทางรถไฟ เพราะฉะนั้นเราจะขึ้นสะพานอย่างเดียว เราจะไม่ มุดใต้สะพานเป็นเด็ดขาด นี่กำลังขึ้นที่สูงนี่อย่างเลย ไฟก็แทบจะมองยังไม่เห็น มองเห็นยัง ลูกสาวกับท่านในเศร้าไออยู่ ช่วงนี้กำลังลงสะพานเกือกมานะคะ ช่วงนี้กำลังลงนะคะ เป็นสะพานเกือกมา รถเก๋งขนาดน่ะ เพราะฉะนั้นเราจะขึ้นสะพานอย่างเดียว